ขำขันเรื่องต่อไปก็ให้ชื่อเรื่องว่าประโยชน์ของกระดาษถนอมสายตา เรื่องนี้ก็ส่งมาจากคุณสุบินพ่อเลี้ยงแห่งเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโน่นละครับ คนเล่าก็ chatjaroen ครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่อ่ะ คุณสุภาเธอไปซื้อหนังสือดีๆเล่มหนึ่ง เมื่อกลับมาถึงบ้านเจอเพื่อนที่ชื่อคุณโสภี โสภีเห็นหนังสือเล่มนั้นเขาก็เลยถามว่า เออหนังสือเล่มนี้ใช้กระดาษอะไรนะเธอ สีมันเขียวแปลกๆเนาะ คุณสุภาก็ตอบว่า อ๋อ กระดาษถนอมสายตาจ้ะ เวลาอ่านหนังสือเนี่ย มันจะได้สบายตามากกว่ากระดาษปกติ เพราะว่ามันจะดูดซับแสงสะท้อนที่เรียกว่าแสง ยู วี น่ะไม่ให้เข้าสู่สายตามากเกินไป แถมยังไม่เปื่อยยุ่ยได้ง่ายด้วยจ้ะ เหรอ งั้นวันไหนเธอไปซื้ออีก ฉันฝากซื้อเล่มหนึ่งนะ เอาแบบแบบนี้เลยล่ะ สุภาก็ตอบว่า เธออยากจะซื้อเรื่องอะไรเหรอ โสภีก็ตอบว่า อะไรก็ได้ ขอเล่มที่กระดาษเยอะๆนะ ฉันจะเอามามุงหลังคาบ้านของฉันน่ะ เพราะว่าแดดมันร้อน แสงมันเข้าบ้านเงี้ยจนฉันแสบตาเรื่อยเลยล่ะ อืม นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเธอ ฉันจะได้เอาไปทำเป็นหมวก เอาไว้ใส่เที่ยวตอนที่ไปทะเลไงล่ะเธอ